โอ้ งามไหมจ้ะ โอ้ งามเนาะ งามจ้ะ เปลือกมันบางจ้ะ นี่พี่น้อง งามไหมจ้ะ ไข่แดง ไข่เค็มจ้ะ ทำไข่เค็มทำวันนี้ครบสิบสองวันพอดีจ้ะ นี่กี่ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ อยากทำใส่ลังไข่เลย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วจ้า วันนี้ก็จะมาทำไอ้ไข่เค็มจ้ะ ไข่เค็ม วิธีถนอมอาหารไปไหนมาไหนก็ลำบาก ทีนี้ใครไปซื้อของมาตุนไว้ก็เอามาไว้กินพอได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์จ้ะ ก็เอาไว้คนหลังก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เห็นใจกันจ้ะ ซื้อที่เราซื้อมาแล้วเนาะจ้ะ ก็มาถนอมอาหารแบบไหนจะได้ไปกินนานๆ เพราะว่าไข่มันไว้นานหลายก็ไม่ได้เนาะ ก็มาทำไข่เค็มไว้กินได้ประหยัดไปอีกทางนึงจ้ะ ย่าดาวก็มีไอ้สูตรมาทำไอ้ไข่เค็มแล้วจ้ะ ทำไข่เค็มเอาไว้กิน วิธีถนอมอาหารบ้านเราจ้ะ เศรษฐกิจแบบนี้ โรคกำลังระบาดแบบนี้จะได้ไว้กินยามที่ว่าเราหิว หรือว่าเราไม่มีอะไรกินเราก็มาต้มไข่เค็มมากินมากัดประหยัดไปได้อีก มาจ้ะ มาทำละกันกับย่าดาวเด้อมาจ้ะ มันของที่เตรียมไว้นะจ้ะ เตรียมทำนะจ้ะ กะละกะละมังเอาไว้ใส่ไอ้แช่ไข่เป็ดจ้ะ ล้างมาแล้วนะไข่เป็ด แล้วก็ชามไว้ใส่เกลือพี่น้อง ชามเราไว้ใส่เกลือ นี่สิ่งสำคัญก็คือไข่จ้ะ นี่คือไข่จ้ะพี่น้อง แผงนึง ทำแค่นี้ก็ได้หลายละจ้ะ บรรยาดาวพานกินดีอยู่ แล้วก็เกลือจ้า เกลือตามที่เราใช้ทุกวันแหละเนาะ มาสะดวกดี แล้วก็น้ำส้มสายชูจ้า หรือว่าใครจะใส่น้ำเปล่าด้วยก็ได้จ้ะ โอเคจ้ะ ดูวิธีทำกันเลยนะจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่ก็ล่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ เทน้ำส้มสายชูลงไปจ้ะพี่น้อง ก็ตามลงไปด้วยไข่จ้ะ ค่อยๆวางไข่เทน้ำส้มสายชูไปเรื่อยๆ ก็ต้องเอาน้ำส้มสายชูอีกขวดนึงจ้ะ แช่ไข่ลงไปจ้ะพี่น้อง แช่ไข่ลงไปในน้ำส้มสายชูจ้ะเทน้ำส้มสายชูเพิ่มไม่พอ แช่อย่างนี้ไว้สัก แช่ทิ้งไว้สักเออสิบนาทีถึงสิบห้านาทีจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มามากลับกันอีกจ้ะ นี่ไข่เรา แช่น้ำส้มสายชูครบสิบห้านาทีพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ ทีนี้ก็จะมาทำต่อ มาดูกันจ้ะที่นี่กันนี่ก็จะเทเกลือใส่เนาะ ที่การทำ ที่จะเอาไข่มาลงตรงนี้จ้ะ ไข่ถึงนี่เราก็มา กิ่งก็เกลือแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่น้องแล้วก็กิ้งกัดกันไปอย่างนี้จ้ะ เออลืมบอกไปไอ้ยาเอาไอ้กระดาษไอ้ พลาสติกแรปมาใส่ไอ้นั่นได้ ยาที่ใส่แค่กล่องไอ้กล่องไข่ไก่คือเก่าจ้ะ แล้วมาปั้นไข่ไก่ใส่ไง นี่ก็เราก็มาลงใส่อันไว้จ้ะ ใส่ไปเรื่อยๆทำลูกตัวไปเรื่อยๆจ้ะ วิธีถนอมอาหารกินเนาะพี่น้องเนาะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ตรงไหนมันเกลือไม่ถึงเราก็ใส่ซ้ำไปจ้ะ แต่เราต้มมันน้ำเกลือแช่น้ำเกลือมันจะไม่เปลืองเกลือเท่านี้จ้ะ นี่จะเปลืองกว่า อันปั้นง่ายก็เร็วเร็วเนาะพี่น้อง มันปั้นยากก็ ยากได้จ้ะ ยากก็ไม่ได้เอาแว่นมาใส่ได้แหละเลย มองไม่ค่อยชัด มือเลอะเลยก็เลยไม่ได้ใส่แว่น ทำไปเรื่อยๆอย่างงี้ใจเย็นๆพี่น้อง ช่วงนี้ไปไหนไม่ไหนไม่ได้เราก็อยู่ที่บ้านก็นั่งทำไป ของเราก็เสบียงเราก็ซื้อเตรียมพร้อมพกอยู่แล้วเนาะ ทำกันนี่เราก็ได้มีให้ลูกกินอีกจ้ะ ลูกมันก็ชอบกินบางทีมันต้มก็ต้มกิน ที่เราให้ฟังคุณปู่ไปกินไข่มากินไข่เค็ม ตอนแรกเท่าก็ตักติดปากมับ <laughs> ฝรั่งลูก ย่าก็บอกไม่ทันไง ที่คายก็คายไม่ได้ <laughs> ปั้นให้แน่นจ้ะพี่น้อง สองไข่ ฝรั่ง เสร็จแล้วพี่น้องที่นี่ แค่พื้นที่กันจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะที่นี่ก็จิมาซีนที่มาไอ้ไอ้นั่นใส่ถุงนี่ไว้กอบไว้จ้ะ เราก็จะเอาถุงนี่อันเข้าไว้อีกทีนึง แล้วก็ปิดไว้พี่น้อง เราก็จะปิดไว้จ้ะ เป็นที่เรียบร้อยจ้ะ ก็ หมดไปได้หนังยางรัดก็ได้จ้ะ เรียบร้อยจ้ะไว้คอยดูมาเจอกันอีกสองอาทิตย์นะจ้ะ หาไข่หาไข่ข้นหาไข่เค็มพี่น้อง <laughs> ทำไว้จนลืมพี่น้อง มามองหาไข่เค็มอยู่ตรงไหนใครเห็นไหมจ้ะ ทำไปทำมาลืมเลยนะที่ระนึกได้ นี่จ้ะไข่เค็มญาติ ไปแอบไว้ลึกๆใต้ป่าพักนึงสวนพักนึง ปกติจะไปตั้งไว้ข้างนอกไง หิมะมันตกมันไม่หยุด เลยต้องไปซุกไว้ในป่าพัก ถึงเวลาเปิดไข่กันเลยพี่น้อง ไปงัดออกมาจากสวนพักมาแล้วเนาะมาดูกันจ้ะมา มาเปิดไปพร้อมๆกันจ้ะว่าจะกินได้ไหม คุสกันดูไปเถอะว่า อืม มาจ้ะเปิดไปพร้อมๆกันเลยเนาะนี่ แต่แต่แต่เนาะ <laughs> มันก็ครบสิบสองวันแหละพี่น้อง ทำแต่พร้อมไข่แดงเข้มนะจ้ะ ดูก็ จะเป็นยังไง ให้พี่น้องดูใกล้ๆกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้สิบสองวันนี่ เกลือมัดหอยนี่เกลือยังอยู่ดันเรียบร้อยดีอยู่พี่น้องเนาะ ว่าไหมฮะ อย่าไปไว้ในสวนผัก สวนผักในบ้านยาย <laughs> ที่เก็บ ลืมไปเลยมึกนึกได้เออไปเปิดไข่เค็มชวนพี่น้องเปิดไข่เค็มกันนะว่ะเห็นยังไงดะ มาจ้ามาจ้ามาเปิดพร้อมกัน เอาดูลองดูจักสองไข่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหน้านี่แหละอะ พี่น้องได้เห็นดานี่จ้ะ ไข่ในกระบอกมันก็ยังมีอยู่ มาดูพร้อมๆกันเลยจ้ะนี่นะ ออกจากหลุมมันเมื่อกี้ ไข่ก็นี่เปลือกมันบางดาจ้ะนี่ไข่นึง รุด อืดนี่จ้ะ ลองจากสองไข่ดูก่อนพี่น้อง ลองจากสองไข่ก่อน เนี่ยทำอย่างงี้มันเก็บง่ายดีพี่น้องแล้วก็เราก็จะใส่นั่นเก็บมันก็จะได้ ง่ายขึ้นจ้ะ นี่จ้ะเราก็ล้างไข่ เค็มใส่หม้อต้มเลยจ้ะหม้อยาก็ตั้งน้ำไว้แหละ สองไข่จ้ะ จับเวลาไว้แล้วนี่ตอนนี้ ย่าก็ต้มไข่ได้สิบนาทีแล้วจ้ะแล้วก็จะรินน้ำออกนาที ก็แช่ด้วยน้ำเย็นจ้ะ เราก็แช่ด้วยน้ำเย็นเย็นเจี๊ยบ ตอนนี้ไข่เค็มเราก็แช่ ต้มเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำไปห้านาทีแล้วจ้ะ ต้มสิบนาทีแช่น้ำอีกน้ำเย็นอีกห้านาทีน้ำเย็นเจี๊ยบ อันนี้ ไข่ลาวจ้ะอันนี้ลาวแต่อันนี้ไม่ลาว มาผ่าดูอันลาวก่อนนะจ้ะ เปลือกบางบางพี่น้องมันจะสุกไม่ว่างั้นเถอะเนาะ เปลือกบางจ้ะ แตกเลย โอ้งามไหมจ้ะ โอ้งามเนาะ งามจ้ะเปลือกมันบางจ้ะ ผ่าอีกไข่ก่อน อันนี้ไข่แม่ลาว ย่ากับผ่าไม่เป็น ก็ผ่าไงที่ก็ไม่ให้มันแตกได้นะเปลือกมันนะเปลือกมันบางดาจ้ะ <laughs> ผ่าไงพี่น้องเอ้ย ย่ากับผ่าอีโพะเลยนะเนาะ <laughs> โอ้ย ลำเอียง โอ้ติดมีด พี่น้องดูไข่แดงเขาจ้ะกำลังน่ากินเลย กำลังน่ากินเลยพี่น้อง อืมแดงงามจ้ะ นี่พี่น้อง งามไหมจ้ะ ไข่แดงไข่เค็มจ้ะ ทำไข่เค็มทำ วันนี้ครบสิบสองวันพอดีจ้ะ นี่กี่ได้ประมาณนี้ละจ้ะ อย่าทำใส่ลังไข่เลย ใส่ เอา นั่นเกลือแต่เราก็ใส่ไข่ลังลังไข่คือเก่า ชอบไหมจ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็ ทำตามเด้อจ้า วิธีถนอมอาหารเนาะ ลองทำกินกันดูจ้ะ ของย่านี่สิบสองวันโอ้ไข่ไข่ย่าร่วงเลย <laughs> ไข่แดงย่าร่วงแล้ว ย่าทำสิบสองวันจ้ะเพราะว่าเปลือกไข่ของย่ามันบางดา โอเคจ้าลองทำกินกันดู ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวดาจ้าจะได้ชวนทำชวนกินกันอย่างอื่นกันต่อไปอีกเนาะจ้า โอเคจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย